สวัสดีครับทุกคนมากับ vlog 1วันมี 25 ชั่วโมงนะครับเพิ่งคิดเมื่อกี้เลยอันนี้เขาก็กำลังดูแบคทีเรียบนใบหน้านะคะว่าใบหน้าเขาเป็นยังไงบ้างต้องเติมลิปหรือไม่ คือเมื่อกี้มันเป็นงานเกษียณของเขตพื้นที่เนาะแล้วก็อันเนี้ยแต่งหน้าต่อเพราะว่าเย็นนี้เนี่ยจะมีงานโดยวันเนี้ยคือจริงๆอ่ะจะเอา กระเป๋าเครื่องสำอางตัวเองมา แต่ว่าลืมต้องใช้กระเป๋าของสมายไงของพี่สมายน่ะของพี่สมายคนนั้นน่ะคนที่ดูแบคทีเรียบนใบหน้าน่ะ แล้วก็มากดรองพื้นที่หน้าโอ้เสร็จแล้ว แต่งหน้าเองวันนี้แต่งหน้าเองถือว่าเลิศไหมเลิศอยู่แต่ว่าเหมือนหมีแพนด้านิดนึง อันนี้เขาก็ทำหัวให้นะ ก็ใส่แบบว่าเป็นหัวข้างบนอะทำให้รู้สึกเหมือนเป็นพม่าจริงๆ อันนี้ก็คือพ่อพม่าพ่อพม่าก็คือรำกับครูแจ็คนะคะวันนี้รำกับครูแจ็คนะ ก็คืออันนี้คือก็ตลกนิดนึงนะใส่แว่นไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิป ดูแค่นี้พอแล้วแต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็ดูในช่องนี้ปัดซ้ายปัดขวาปัดไปเลย ช่องนี้แหละช่องนี้แหละอันนี้คือรีบกลับบ้านมารีบกินข้าวก็คือมียำวุ้นเส้นให้กิน แล้วก็ต้องไปต่อไปไหนก็คือไปนอนโรงเรียนเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานอีกแล้วพรุ่งนี้ต้องไปต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลจังหวัดชลบุรีนะฮะคือเหนื่อยมากนะออมไม่ไหวแล้ว อันนี้คือแหกตาดูอะไรก็ไม่รู้ น่าจะดูว่ามีอะไรเข้าในตาแล้วก็นอนกับพี่ฟมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แล้วก็แอบบ่นลง story นิดหน่อยแต่ว่า story close friend นะอันนี้ก็คงรู้กันทั้งโลกก็แล้วว่าแอบบ่นลง story คือแบบเหนื่อยมาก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  ตื่นขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมาก็ต้องทำอะไร ก็ต้องรีดผ้ารีดเสื้อนักเรียนเอ้ยเสื้อขาวตัวเองเพราะไม่มีเวลาได้รีดเลย แล้วก็แต่งหน้านะครับโอ้แต่งหน้าแล้วดูแล้วขึ้นมา จริงๆแอบบอกว่าอันเนี้ยคืออยากได้อยากเล็บอยากได้จากแต่งแบบเป็นเล็บพ่อครูพลัน แต่ว่าพ่อครูอะไรหน้าตาตี๋ขนาดนี้ตาก็มีอยู่ชั้นเดียว อันนี้คือระหว่างซ้อมของดนตรีไทยนะที่จะมีคนมาดูงาน ยิ้มกระชากใจไปหนึ่งทีกับครูอเนกนะครับ มาดูคลิปเรารำกันเถอะมา อยากดูเต็มๆก็ปัดขวาปัดซ้ายปัดขวาปัดอะไรไปดูแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ลงไว้ให้หมดแล้วน่ะ ต่อไปเนี่ยชุดของใครชุดของสมายอีกแล้วสมายอีกแล้วสมายให้เก็บชุดอีกแล้วเป็นคนใช้ไปแล้ว อันนี้ก็กำลังแต่งหน้า เพราะว่างานเย็นอีก งานเย็นงานอะไร งานเย็นก็โอ้ยอันนี้ผัดสุกี้แห้งอร่อยมากสุกี้แห้งอร่อยจริง แล้วก็เขาก็แต่งหน้าให้น้องวิวโอ้ยเขาแต่งหน้าเลิศนะเนี่ยงานเย็นนี้คืองานเกษียณเหมือนกันเป็นงานเกษียณของใครวะของงานเกษียณของโรงเรียนนะครับใช่ อันนี้ก็คือกินขนมที่เป็นของเบรกของที่เขาให้ศึกษาดูงานนะแต่ว่าก็แอบขโมยมากินนิดนึง แล้วก็ทาเล็บอันนี้คลิปลำนะครับ คลิปลำของน้องๆนะครับ อันนี้มีเด็กใหม่หลายคนเลย ว้าว กลับบ้านมาลบหน้าอ่อมๆ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกคลิปหนึ่งมีอีกคลิปหนึ่งคลิปอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยพรุ่งนี้